สวัสดีค่ะ พบกับ Laili shop นะคะ ทุกๆวัน 10 โมงเช้าถึง 11 โมงนะคะ วันนี้ไลลีจะมานำเสนอผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงตาผู้หญิงนะคะ เนื้อผ้าเป็น cotton นะคะ ความกว้างของผ้าอยู่ที่1เมตร40นะคะ ความยาวอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ นี่คือลายผ้านะคะ สวยมากนะคะ นี่เป็นสีชมพูนะคะ ราคาผืนละ 130 บาทนะคะ พิเศษสำหรับร้านฟาริดา Laili shop นะคะ 3 ผืน 360 บาทนะคะ เมื่อกี้เป็นสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นสีแดงออกส้มๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ สีนี่คือลายผ้านะคะ เราจะให้ดูกันชัดๆเลย ความงามของผ้านะคะ สวยมากนะคะ ราคาผืนละ 130 บาทนะคะ พิเศษสำหรับคนที่ซื้อใน Laili shop และร้านฟาริดานะคะ 3 ผืน 360 บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อไลลีได้นะคะ 082-6451301 นะคะ หรือว่า inbox ไลลีเข้ามา หรือจะเข้ามาชมที่ร้านฟาริดาก็ได้นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นสีออกเทานะคะ มีดอกม่วงๆนะคะ สวยนะคะ สวยมากนะคะ สวยจริงๆเลย ความสวยของผ้าเนี่ย ร้านฟาริดารับประกันเลยนะคะ ฝากกดติดตาม YouTube ไลลีด้วยนะคะ Laili shop นะคะ ช่อง YouTube ไลลี ทุกๆวันเรามาเจอกันนะคะ 10 โมงเช้าถึง 11 โมงนะคะ ราคาผืนละ 130 บาทนะคะ รับ 3 ผืนนะคะ ไลลีคิดให้ราคา 360 บาทนะคะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อ 082-6451301 นะคะ รีบๆกันเข้ามาเลยค่ะ